สวัสดีค่ะพบกับ เล่ห์ร้ายกลรักกามเทพตอนที่3วันที่แสนเลวร้าย กนกจันทร์สาวเท้าเดินตรงมาอย่างหน้าโรงหนังด้วยความรีบร้อน เนื่องจากเธอนัดกับเพื่อนชายแต่หัวใจหญิงตั้งแต่เช้าวันนี้เธอและชายหนุ่มจะมาดูหนังด้วยกันเมื่อคืนเธอก็เสียมารยาทแอบหนีกลับก่อนตอนไปเที่ยวผับ หญิงสาวก้มมองนาฬิกาบนข้อมือด้วยความไม่สบายใจเนื่องจากเธอมาเลยเวลาที่นัดเอาไว้เกือบครึ่งชั่วโมง เหลียวซ้ายเหลียวขวามองหาก็ไม่พบเพื่อนชายคนสนิทเธอสักที สาวเท้าเดินตรงไปยังหน้าร้านกาแฟข้างจุดนัดพบของเธอและเพื่อน วางกระเป๋าใบใหญ่ลงบนเก้าอี้ที่ทางห้างจัดเอาไว้ ก่อนจะก้มลงนั่งด้วยความเหนื่อยเนื่องจากเธอรีบมากจนต้องวิ่งขึ้นมาเลยทีเดียว พี่วิทย์ไปไหนเนี่ยหรือว่าเรามาสายเกินไป แบบนี้มีหวังพี่วิทย์ด่าเละแน่ พลางนึกไปถึงตัวต้นเหตุที่ทำให้เธอต้องมาสาย แล้วก็อดโมโหขึ้นมาไม่ได้ไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าทำไมเธอจะต้องคอยทะเลาะกับตาลุงไม่มีหัวคิดนั้น จะว่าไปหน้าตาตาลุงนั่นก็ไม่ได้แก่อย่างที่เธอว่าสักหน่อย แต่สมองนี่สิไม่แน่ใจว่าครบ32หรือเปล่าถึงได้คอยหาเรื่องรังควานเธอไม่เลิกสักที ก่อนล้วงกระเป๋าขึ้นมาดูว่าเป็นใครโทรมาหาก่อนจะกดรับด้วยความดีใจเมื่อเห็นว่าเป็นใคร พี่วิทย์ตอนนี้อยู่ที่ไหนกนกอยู่ที่เมเจอร์แล้วนะ ขอโทษทีนะกนกพอดีฉันไปไม่ได้แล้ว อ้าวทำไมล่ะคะพี่วิทย์ กนกจันทร์ถึงกับหงุดหงิดอย่างบอกไม่ถูกเธออุตส่าห์รีบกับตายและคนที่นัดเธอดันไม่มาแสนี่มันจะอะไรนักหนา ทำไมวันนี้มันมีแต่เรื่องก็ไม่รู้ พอดีพี่ติดธุระจริงๆขอโทษนะกนกเอาไว้วันหลังนะกนกที่รักพี่จะเลี้ยงข้าวเป็นการตอบแทนนะ แค่นี้ก่อนนะที่รักพี่มาแล้ว กนกจันทร์ถึงกับนั่งอึ้งเซ็งกับความผิดนัดแบบนี้จริงเลย แล้วแบบนี้เธอจะทำยังไงล่ะเพื่อนเธอทุกๆคนก็ทำงานกันหมดแล้ว แล้วพัชราก็คงกลับบ้านไปแล้วด้วย ส่วนปานดาวนั้นไม่ต้องพูดถึง หญิงสาวก็ควรจะกลับไปทำงานพร้อมกับสามีรูปหล่ออย่างคิมหันอีกนั่นแหละ เฮ้อดูคนเดียวก็ได้ ถอนหายใจออกมาด้วยความเซ็ง ลุกขึ้นสาวเท้าเดินตรงไปยังจุดที่ขายตั๋วหนัง ดูเรื่องนี้แหละน่าจะมัน น้องคะเอาเรื่องนี้ใบหนึ่งนะ2 ใบเลยครับ เสียงทุ้มที่ดังมาจากด้านหลังทำเอากนกจันทร์ถึงกับอึ้งจะถอยหลังก็ทำไม่ได้เพราะตะลุงที่บ่นอยู่เมื่อกี้ดันมายืนซ้อนด้านหลังเธออยู่แถมยังยืนเสียชิดเหมือนกับว่าตะลุงนี่กำลังโอบกอดเธอจากด้านหลังเสียด้วยซ้ำกนกจันทร์เอียงหน้าขึ้นมามองเวคินด้วยความโมโห ยิ่งเห็นรอยยิ้มกว้างส่งมาให้เธอแล้วก็ยิ่งหงุดหงิด คุณตามฉันมาหรือไง เวคินก้มลงมามอง สบตาสวยคู่นั้นด้วยรอยยิ้ม ก่อนตอบคำถามที่ทำเอาคนเอ่ยถามถึงกับเม้มปากเอาไว้แน่นด้วยความโกรธ ใช่ ตามมาตั้งนานแล้วด้วยไม่รู้หรือไง ชายหนุ่มขยับเข้าไปอีก จนตอนนี้ดูเหมือนว่าเขากำลังยืนกอดกับแม่สาวน้อยของเขาอยู่ ยื่นเงินให้แก่พนักงานขายตั๋วก่อนจะเอื้อมมือมาดึงร่างบางให้เดินตามเขามา นี่ครับเงิน ปล่อยมือฉันเดี๋ยวนี้นะ คุณลุง เวคินหยุดเดินจนร่างบางถึงกับชนเขาเข้าอย่างจัง เนื่องจากไม่ทันคิดว่าคนแก่จะหยุดเดินแบบนี้ เมื่อกี้พูดใหม่สิ เราเรียกฉันว่าอะไรนะ ฉันก็เรียกคุณว่าลุงไง มีอะไรไหม กนกจันทร์ตอบกลับคนตรงหน้าอย่างกวนๆ พยายามดึงมือบางออกแต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะมันแน่นจนเกินไป ถ้าเรายังเรียกฉันแบบนั้นอีก ฉันจะทำให้เราอายหนักกว่านี้ ไม่เชื่อก็ลองดูสิสาวน้อย หรอ เวคินก้มลงมาสบสายตาคู่สวยนั้นด้วยรอยยิ้มเหี้ยม เพราะเขาไม่เคยคิดว่าแม่สาวน้อยผู้นี้จะกล้าลองดีกับเขาถึงขนาดนี้ ยิ่งเห็นแววตาคู่สวยนั้นแล้ว อารมณ์ที่เริ่มดีก็ยิ่งหงุดหงิดเข้ามาแทน อยากลองดีกับฉันใช่ไหมกนกจันทร์ ฉันยังไม่ได้พูดอะไรสักคำ คุณนั่นแหละที่โรคจิต คุณลุง ทำไมแก่แล้วไม่อยู่ส่วนแก่ล่ะ ปล่อยให้เด็กๆอย่างฉันอยู่อย่างสบายเถอะนะ รู้ไหมว่ามันเบื่อ และรำคาญมากเลยเวลาที่มีลุงมาอยู่ใกล้ๆแบบนี้ เธอ เวคินถึงกับโกรธจนเลือดขึ้นหน้า ยิ่งคำพูดที่แม่สาวน้อยคนนี้พูดแล้ว ทำไมมันถึงได้เจ็บจี๊ดในอกแบบนี้ เขาไม่มีค่าในสายตาของเธอเลยหรือไง เขาไม่แก่อย่างที่ผู้หญิงคนนี้บอกเสียหน่อย อยากลองดีกับฉันใช่ไหม ดึงร่างบางเข้ามากอด ก้มลงปิดปากอิ่มอูมนั้นด้วยความโกรธ และอยากจะสั่งสอนให้หญิงสาวรู้สำนึก แต่พอจูบไปแล้วเขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาเจอกำแพงที่หนาแน่น ที่ปิดกั้นความรู้สึกลึกๆภายในจิตใจของหญิงสาวในอ้อมกอด เขากำลังจะแตกเป็นเสียงเมื่อรับรู้ถึงความต้องการที่กำลังก่อตัวขึ้นภายในจิตใจเขา กนกจันทร์ถึงกับตกตะลึงตัวชาตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า เธอพยายามเม้มปากเอาไว้จนแน่น มือก็พยายามผลักใส่ชายหนุ่มให้หลุดพ้นจากการกอดรัดตัวเธอ ยิ่งพยายามก็ยิ่งรับรู้ถึงความแข็งแกร่งของอ้อมกอดนั้น เวคินถอนริมฝีปากร้อนของตัวเองออกจากริมฝีปากของคนในอ้อมกอด ยิ่งสบตามองใบหน้าหวาน หัวใจก็ยิ่งเต้นละส่ำหวั่นไหวยิ่งนัก กนกจันทร์ทั้งอายและโกรธเวคิน ที่กล้าบังอาจทำแบบนี้กับเธอ กี่ครั้งแล้วที่เธอโดนผู้ชายตรงหน้านี้ข่มเหงทำแบบนี้กับเธอ เงยหน้าขึ้นมาสบตาที่กำลังมองเธออย่างหวานเชื่อมนั้นด้วยความโกรธ ยิ่งเห็นรอยยิ้มหวานที่ส่งมาให้เธอแล้วก็ยิ่งหวั่นไหว แต่ก็แค่ชั่วพริบตาเท่านั้น กำปั้นน้อยๆอัดเข้าไปที่ท้องเวคินด้วยความโกรธ และก็อายสายตาของผู้คนที่หยุดมองเธอ อัดกำปั้นใส่ไม่ยั้ง จนคนที่โดนอัดถึงกับจุกไปเหมือนกัน เมื่อเจอหมัดของหญิงสาว ไอ้ตาแก่บ้าอย่าอยู่เลย เมื่อเห็นว่าหญิงสาวยังไม่หยุดชายหนุ่มเอื้อมมือหนาขึ้นมาจับมือบางที่กำลังจะประเคนหมัดน้อยๆใส่เขาดีนะที่เขารับทันไม่อย่างนั้นหน้าหล่อๆของเขาคงเละแบบไม่ต้องสงสัย ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะไอ้บ้า เสียงที่โวยวายนั้นดังขึ้นจนพนักงานรักษาความปลอดภัยถึงกับแห่วิ่งกันมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นพอเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นพวกเขาก็รีบเข้ามาห้ามพร้อมกับจับแยกทั้งสองออกทันที เป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณ พนักงานรักษาความปลอดภัยหันไปถามชายหนุ่มที่ตอนนี้พวกเขาเห็นแล้วสงสารไม่รู้ไปมีเรื่องอะไรกับหญิงสาวผู้นี้ ไม่เป็นอะไรหรอกครับ เวคินตอบยิ้มนึกอายอยู่เหมือนกันเพราะไม่คิดว่าสาวน้อยผู้นี้จะกล้าทำอะไรในสถานที่แบบนี้ พอดีภรรยาผมเขางอนนิดหน่อยนะครับผมก็เลยโดนเธอชกเอานะครับ กนกจันทร์ถึงกับอึ้งหนักเข้าไปอีกเมื่อกี้เธอโดนไอ้ผู้ชายเฮงซวยคนนี้จูบตอนนี้ยังมาบอกว่าเธอเป็นภรรยาอีกแบบนี้มันยามกันชัดๆใครเป็นภรรยาคุณไม่ทราบอย่ามาโมเมแบบนี้ฉันเสียหาย คุณจะงอนผมไปถึงไหนที่รักผมขอโทษแล้วไงสัญญาว่าต่อไปผมจะไม่โกหกคุณอีกนะครับอย่างอนผมเลยนะ เวคินยังคงเล่นละครออดอ้อนว่าที่ภรรยาต่อไป โดยไม่ได้สนใจเลยว่าตอนนี้พวกเขากลายเป็นจุดสนใจไปเสียแล้ว คุณ กนกจันทร์ถึงกับถอนหายใจด้วยความโกรธและชิงชัง เธอไม่คิดว่าผู้ชายอย่างนายเวคินเทพสุริยการจะกล้าทำเรื่องบ้าๆถึงขนาดนี้ หันไปมองรอบๆก็เห็นแต่ผู้สอดรู้สอดเห็นอยากรู้เรื่องกันทั้งนั้นแล้วแบบนี้เธอจะกล้าเดินห้างดูหนังที่นี่อีกได้ยังไง เวรกรรมของเธอแท้ๆที่มาเจอผู้ชายบ้าๆแบบนี้ สรุปว่าคุณสองคนเป็นสามีภรรยากันหรอครับพนักงานรักษาความปลอดภัยคนหนึ่งถามขึ้นก่อนจะส่ายหน้าด้วยความเซ็ง ผมว่าพวกคุณน่าจะกลับไปทะเลาะกันที่บ้านจะดีกว่านะครับที่นี่มันห้างแล้วก็ยังเป็นที่สาธารณะด้วย จะบ้าหรือไงคุณฉันกับผู้ชายคนนี้เราไม่ได้เป็นสามีภรรยากัน เสียงหวานแวดขึ้นมาอีกครั้งด้วยความโกรธพวกผู้ชายนี่มันเป็นบ้าเหมือนกันทุกคนเลยหรือไง อ้าวตกลงมันยังไงกันแน่ล่ะครับเนี่ยพวกคุณสองคนทำผมงงไปหมดแล้วนะเนี่ยพวกคุณสองคนเป็นอะไรกันแน่ เวคินพยุงตัวยืนได้แล้วก่อนจะดึงร่างบางเข้ามากอดเอาไว้แน่น ไม่มีอะไรแล้วล่ะครับผมขอโทษด้วยที่เราสองคนทำให้พวกคุณลำบากผมจะพาเมียผมกลับไปคุยกันที่บ้านก็แล้วกันครับ คุณเวคินกนกจันทร์ถึงกับโกรธจนหน้าแดง แต่ไม่แน่ใจแล้วว่าที่มันแดงนี้เธอโกรธหรือเธออายกับคำว่าเมียที่ชายหนุ่มพูดหลุดปากมากันแน่ คราวหลังก็อย่ามาทะเลาะกันที่นี่อีกละคุณผัวเมียกันมันก็ต้องทะเลาะกันบ้างเป็นธรรมดาแต่ถ้าให้ดีผมว่าคุณสองคนน่าจะทะเลาะกันที่บ้านจะดีกว่านะไม่อายใครด้วย แล้วบ่นอีก 2-3 คำพนักงานรักษาความปลอดภัยก็เดินจากไปด้วยความรำคาญทั้งสองหนุ่มสาว เวคินหันไปขอโทษขอโพยผู้คนแถวนั้นก่อนจะลากจอมโวยวายให้เดินตรงไปยังร้านขายขนมขบเคี้ยวไม่สนใจอาการขัดขืนของสาวเจ้าเลย ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะฉันจะกลับบ้าน กลับได้ไงเรามาดูหนังกันไม่ใช่หรอนี่ไงตั๋วก็ซื้อแล้วมาเถอะนาอย่าเรื่องมากเลยไม่รู้หนังเปิดไปถึงไหนแล้ว ฉันไม่ดูฉันจะกลับบ้าน เสียงห้าวแต่เขียวพูดขึ้นอย่างไม่ใส่ใจ ทำไมเธอจะต้องไปดูหนังกับผู้ชายคนนี้ด้วยวันนี้มันวันซวยของเธอจริงๆทำไมมันมีแต่เรื่องก็ไม่รู้ ไม่เอาน่าตั๋วก็ซื้อแล้วขนมก็ซื้อแล้วมาเลยไม่ต้องบ่น แล้วก็ดึงร่างบางให้เดินตามเข้าไปในโรงหนังได้จนสำเร็จ ชายหนุ่มไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงได้คอยตามตอแยคอยหาเรื่องผู้หญิงข้างๆนี้อยู่เสมอ นับตั้งแต่เจอเธอเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเขาไม่เคยมองผู้หญิงคนไหนอีกเลย ได้แต่คอยตามและสืบหาข่าวคราวของผู้หญิงคนนี้อยู่เสมอ แต่ดูเหมือนหญิงสาวจะรู้เธอถึงพยายามคอยหลบเขาอยู่เสมอ กนกจันทร์ได้แต่นั่งถอนหายใจอย่างไม่พอใจ เธอทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆเมื่อกี้ก็ทีหนึ่งแล้วทำเอาเธออายผู้คนที่เดินไปมาบริเวณหน้าโรงหนังไม่ใช่น้อย หรือว่าเธอจะหนีผู้ชายเรื่องมากคนนี้ไม่พ้นเลยหรือไง เอานี่กินเข้าไปจะได้ไม่ง่วง มันเรื่องของฉันถอยออกไปห่างหน่อยจะได้ไหมทำไมต้องขยับแล้วยื่นหน้าเข้ามาใกล้ฉันแบบนี้ด้วยอึดอัด เสียงห้าวหันไปกระซิบด้วยความไม่พอใจ ดูเอาเถอะทำไมเธอจะต้องมานั่งดูหนังกับตาแก่บ้าแถมโรคจิตนี้ด้วยก็ไม่รู้ อยู่ใกล้ๆกันจะได้อบอุ่นไงสาวน้อย แล้วก็ขยับเข้ามาจนใบหน้าคมเข้มชิดกับใบหน้าหวานซึ้งที่เขาแอบหลงไหลนั้น ไม่เอาถอยออกไปนะ กนกจันทร์ยกมือบังผลักใบหน้าคมเข้มนั้นด้วยความรำคาญ เบาๆกันหน่อยได้ไหมครับพวกผมจะดูหนังไม่ได้อยากฟังพวกคุณทะเลาะกัน ขอโทษค่ะ กนกจันทร์เงยหน้าขึ้นไปมองเก้าอี้ด้านบนเราก็ต้องขอโทษขอโพยเป็นการใหญ่ก้มลงมานั่งหันหน้าไปหาคนเจ้าปัญหา ก่อนจะกระซิบบอกอีกฝ่ายด้วยความหงุดหงิด เพราะลุงคนเดียวเห็นไหมโดนเขาด่าเลย เรียกฉันลุงอีกแล้วเดี๋ยวเหอะ เสียงเข้มตอบกลับด้วยความไม่พอใจ แต่ก็ยังมีรอยยิ้มระบายอยู่เต็มใบหน้าเพราะใบหน้าหวานอยู่ใกล้เขาแค่นี้เอง ก้มลงเอาจมูกไปชนกับแก้มนวลนั้นด้วยความหมั่นเคี้ยว กนกจันทร์ถึงกับสะดุ้งเมื่อเธอสัมผัสได้ถึงไออุ่นที่เป่ารถอยู่ข้างๆแก้ม หันหน้ากลับไปจะต่อว่าแต่กลับเป็นว่าเธอหันไปหอมแก้มของเวคินแทน แล้วต้องผงะด้วยความตกใจ เมื่อรู้ว่าเธอดันพลาดท่าหันไปหอมแก้มคนข้างๆ ใบหน้าหวานแดงขึ้นด้วยความอายที่ดันไปหอมแก้ม ตอนนี้เธอรู้สึกอย่างไรกับผู้ชายที่นั่งส่งยิ้มหวานมาให้เธออยู่ในขณะนี้ คิดมากนะไอ้กนก แกไม่ได้คิดอะไรกับตลกนี่หรอก เราหายกันนะ โอเคไหม เมื่อกี้ฉันหอมแก้มเรา และเราก็หอมแก้มฉันแล้ว ถือว่าเราหายกัน เวคินบอกด้วยรอยยิ้มกว้าง หนังเริ่มฉายแล้ว จากนั้นก็หันไปสนใจจอหนังทันทีที่พูดจบ ในใจก็แอบยิ้มกว้างอย่างดีใจ ที่เขาสามารถขโมยหอมแก้มคนข้างๆได้ถึง2 ครั้ง กนกจันทร์ได้แต่นั่งกำหมัดเอาไว้แน่น พยายามระงับอารมณ์โกรธกับคำพูดที่เวคินพูดกับเธอ หายก็หรอตาบ้า คุณน่ะมีแต่ได้กับได้ ฉันสิเสียหายย่อยยับ ไม่ยุติธรรมเลย อย่าให้ถึงทีฉันบ้างก็แล้วไป แม่จะเอาคืนให้สาสม คนโดนเอาเปรียบทำแก้มป่องด้วยความไม่พอใจอย่างรุนแรง อาการดังกล่าวทำเอาคนข้างๆถึงกับยิ้มกว้างด้วยความเอ็นดูในความน่ารักดื้อรั้นของสาวน้อยของเขา จบตอนที่3